สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาทำเหล็กฐานราก หรือว่างอเหล็กฐานราก ก่อนหน้านี้ผมเคยงอด้วยตัวเองมาแล้ว โดยที่ไม่มีเจ้าตัวเนี้ยไอตัวเครื่องงอเหล็ก มันยากนะฮะเหล็กที่ผมงอวันนี้เป็นเหล็ก สิบสอง มิล จริงๆมันก็ทำได้แหละครับ ถ้าคนเขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้ว แต่ผมไม่ใช่มืออาชีพ โอ้โหงอยังไงมันก็มันยากนะครับ มันลำบากสำหรับผมก็เลยซื้อตัวงอเหล็กมาเลยดีกว่า ตัวงอเหล็กตัวนี้สามารถงอได้ถึงเหล็ก สิบหก มิลนะครับ แต่เหล็ก สิบหก มิลแถวแถวบ้านผมค่อนข้างหาซื้อยากนะฮะ พอสมควร ผมก็เลยอ่ะใช้แค่ สิบสอง พอ ถามว่าทำไมมันจะต้องใช้ใหญ่ขนาดนี้แค่บ้านน้อยๆธรรมดา ผมก็แนวเดิมนะครับ คิดเหมือนเดิมคือถ้าฐานรากมันดีแล้วทุกอย่างมันจะดีหมด นั่นเองครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยสำคัญ เห็นไหมครับขนาดใช้ไอ้ตัวงอนะครับ ไอ้เก้าอี้ถ้าเรายึดไม่ดีเนี่ย มันก็ยังต้องไปตามแรงเราเลยครับ ตัวนี้เป็นเหล็กเสานะครับ ที่ผมจะเทพื้นปูนฐานรากนั่นเองครับ งอเหล็กผูกเหล็ก สานเหล็กให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะต้องมาทำแบบนั่นเอง ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นเหล็กเสา ปกติจะต้องทำเหล็กตอหม้อก่อน แต่ว่าผมจะรวบยอดไปเลย หลุมที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ผมเทลีนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เทลีนก็คือเทปูนประมาณห้าเซนนะ ที่ผมเคยไปดูคลิปจากหลายๆท่านที่เขาสอนมานะ จากนั้นผมก็มาสาน สานเหล็กตะกร้อ ตะกร้อฐานแผ่ ความกว้างก็จะอยู่ประมาณ สอง เมตร คูณ หนึ่ง เมตร สองคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่ง เมตร เอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า ความสูงของเนื้อปูนที่จะเทอยู่ประมาณ สี่สิบ เซน อยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่ชัวร์ เพราะว่าทำเสร็จไปแล้วนะครับ จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ราวๆเนี่ย สี่สิบ เซน ใช้ปูนทั้งหมดในการเทก็จะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ลูก สี่ถึงห้า ลูกเลยทีเดียวนะฮะ สาดให้ดูหลุมอีกรอบหนึ่ง ลูกก็เรียกนะ ผมขังลูกผมไว้ เพราะว่ากลัวน้องจะเดินลงมาลงหลุมนะ
เข้าไม่ได้พ่อทำงาน
ตกหลุมที่ผมขุด หลุมนี่จะลึกอยู่ประมาณ แปดสิบ เซนถึง หนึ่ง เมตรนะครับ จากนั้นพอเราสานเหล็กได้ที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็มาทำแบบฐานนั่นเอง แบบฐานรากนั่นเอง แบบฐานเนี่ยผมต้องใช้เหล็กดีนิดนึง แต่ก็ต้องบอกตรงนี้เหล็กที่ผมใช้นะฮะ ที่ทำแบบหลังไม้อัดเนี่ย มันเป็นเหล็ก สองคูณหนึ่ง นิ้วนะฮะ เหล็กตรงนี้จะถูกแปรเปลี่ยนไปตามหลัก Kaizen activity ของผมก็คือเอาไปทำเล้าไก่นั่นเองนะ ผมไม่เสียดายเหล็กนะครับ เพราะเหล็ก เหล็กอ่ะมันมันมันทำไมไม่ใช้ไม้เอางี้ดีกว่าเออทำไมไม่ใช้ไม้เพราะไม้แล้วเนี่ยมันเชื่อมต่อยากครับเหล็กอะมันเชื่อมต่อง่ายเหล็กสามารถแปรเปลี่ยนไปทำเป็นอย่างอื่นเป็นโครงสร้างอย่างอื่นได้แต่ถ้าไม้เนี่ย ถ้าเราไม้กับเหล็กเนี่ยถ้าเอาถ้าผมพูดตรงๆเลยนะราคาเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันนะ ต่างกันไม่มากแล้วเราเป็นคนที่ไม่ใช่ทำงานแบบนี้เป็นประจำหรือว่าเป็นรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเรามาทำครั้งสองครั้งมันไม่คุ้มครับซื้อเหล็กมาเลยดีกว่าเหล็กสามารถแปรเปลี่ยนไปเป็นโครงสร้างอย่างอื่นได้ผมก็เลยใช้เหล็กดีกว่า เหล็กตัวนี้อย่างที่ผมบอกอะสุดท้ายก็ต้องแปรเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น อ่าแล้วมันสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายโดยการเชื่อมนี่แหละอย่างที่คุณเห็นนะเชื่อม ตัวนี้จะเป็นเหล็กหลังโครงไม้นะครับอ่าจะเป็นด้านข้างกับด้าน ด้านด้านหน้าอ่าด้านข้างกับด้านหน้าประกบกันที่มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง ก็ต้องเชื่อมให้มันเป็นแบบเอาเชื่อมให้มันเป็นแบบตัวหนึ่งก่อนแล้วใช้ชุดอื่นนะครับมาวางทาบข้างบนเราจะทำให้ให้เราทำงานจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะฮะ ไม่ทำทีละตัวนะครับทำเป็นแบบตัวหนึ่งก่อนแล้วก็เอามาซ้อนกันแล้วก็เชื่อมนั่นเอง ประสบการณ์ผมก็ไม่มีนะครับนี่มันก็เป็นครั้งแรกนั่นแหละแต่ว่าผมก็จะพยายามลองดูว่ามันจะทำได้ไหมสุดท้ายมันก็ได้นะผมว่ามันได้เหล็กไม้เอ้ <coughs> เหล็กว่ะ <coughs> ไม้อัดตัวเนี้ยที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นไม้อัดสิบห้ามิล อ่าทำไมต้องใช้หนาจริงๆไม้อัดหนาสิบห้ามิลนี่ก็ไม่ต้องมีเหล็กข้างหลังอ่าผมเคยครั้งหนึ่งเคยเทปูนแล้วก็ใช้ใช้แบบที่เคยทำนั่นแหละไม่มีเหล็กอยู่ข้างหลังมันแตกครับแล้วมันก็งอได้ มันให้ตัวได้ คราวนี้เราทำงานคนเดียวเนี่ยมันยากนะครับต่อการแก้ไขเวลามันแตกหรือมันระเบิดขึ้นมาเนี่ย มันยากมากในกรณีที่เราจะไปแก้มันหรือจะทำให้มัน ตรงหรือว่าอะไรเหมือนเดิมมันยากครับผมเคยลองมาแล้วนะครับลองผิดลองถูกมาแล้วคราวนี้ผมก็เลยเอ้ามันต้องเสริมข้างหลังให้มันแข็งแรงไปเลยเพราะเราทำงานคนเดียวนี่เราทำหลายๆคนนี่ก็มันก็ยังจะช่วยกันแก้ได้แต่อันนี้คนเดียวไงฮะมันแตกขึ้นมามันแก้ยาก ทำให้มันดีไปเลย แล้วก็ยึดสกรูติดข้างหลังไว้นะครับสัก ช่วงละ สี่สิบห้าสิบ เซนยึดยึดยึดให้มันแข็งแรงไว้ก่อนนะ อ่านะจากที่คุณเห็นก็ผมยึดไล่ยึดสกรู ประมาณ สามสี่ จุด มุมสี่ด้านแล้วก็ตรงกลางหนึ่งด้านนะ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะตรงเนี้ยเพราะเรามาทำงานคนเดียวนะครับ เอาให้มันแข็งแรงเข้าไว้แน่เราจะได้แบบขึ้นมาแบบนี้หนึ่งตัว ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวเพราะว่าไม้ก็หนาสิบห้ามิลแล้วนะครับ บวกกับเหล็กไปอีกนะ จริงๆก็ถามว่าเกินเกินความจำเป็นไหมมันก็ถ้าสำหรับช่างทั่วไปก็ค่อนข้างเกินนะแต่ถ้าได้คิดดูดีๆอีกทีนะมันก็จำเป็นแหละครับถ้าเราทำงานคนเดียวที่จะต้องทำให้มันหนาอย่างนี้ นะ ไล่ทำแบบ ให้เสร็จทั้งด้าน กว้างสองเมตรแล้วก็ ด้านที่หน้าหนึ่งเมตรเนี่ยที่มันจะมาประกบกันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยทำให้เสร็จทั้งสองด้านแล้วก็ จากนั้นเราก็จะมาเทปูนใส่นั่นเอง ตรงจุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็คือเราทำแบบนั่นแหละ อย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละครับ มันก็คือการทำแบบหั่นไม้ มาโปะกันแล้วก็เย็บเย็บเย็บให้มันติดกันเป็นแบบนั่นเอง จัดหัวจัดท้ายให้มันตรงให้ได้ระดับจริงๆนะครับ ทำให้มันได้ที่จริงๆ แล้วเราก็ไล่ยึดสกรู สกรูเป็นสกรู ยิงเหล็กนะครับ แล้วก็หัวจม ใช้หัวจมนะครับ ผมใช้แบบหัวจมลงไป แล้วด้วยสว่านที่มี ความแรงค่อนข้างสูงเนี่ย มันจะจมหัวลงไปได้ดีนะฮะ สว่านตัวนี้ เป็นสว่านกระแทกนะครับ ไม่ใช่ เอ่อ เป็นไขควงกระแทก พูดผิดนะ เป็น ก็คือสว่านนั่นแหละ แต่มันเป็นแบบสว่านแบบไขควงกระแทกนะฮะ มันจะมีแบบไขควงคัดอีกตัวหนึ่งนะ ที่ปรับ torque ได้ ปรับคัดได้เนี่ย ผมไม่ได้เอามาใช้นะครับ ตัวนี้เป็นสว่านกระแทกของดีวอล ค่อนข้างใช้งานได้ดีนะครับ ช่วยงานเราได้เยอะเลย ตัวนี้จบไปหลายงานเหมือนกันนะ เสร็จแล้วก็จบจากการทำแบบต่อไปเราก็จะไปเจอกันที่การเทปูนฐานรากนั่นเองครับ สวัสดีครับวันนี้